ก็สวัสดีนะครับวันนี้นะครับกับผมวันที่ 18 นะครับพฤษภาคม 2563 นะครับ วันนี้ได้ส่งสมุนไพรเรียบร้อยแล้วนะครับเก็บปลายทางนะครับ ได้สนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับ ไม่ว่าท่านจะเป็นมดลูกหย่อนนะครับตกขาวริดสีดวงปัสสาวะเล็ดมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่น้ำเหลืองเสียความดันนะครับ วัยทองนะครับปัสสาวะเล็ดนะครับปวดประจำเดือนมาไม่ปกตินะครับมดลูกไม่กระชับมดลูกไม่เข้าอู่นะครับแล้วก็คุณแม่หลังคลอดช่วยเพิ่มน้ำนมแล้วก็ช่วยนะครับ ในการขับน้ำขับปลาและกระชับมดลูกให้เข้าอู่นะครับสนใจนะครับสั่งซื้อกันเข้ามาได้นะครับที่084นะครับ7492667นะครับมีเอกสารวิธีต้มแล้วก็วิธีทานแนบเอกสารให้ลูกค้าด้วยทุกครั้งเวลาส่งสินค้านะครับอันนี้ขายอยู่นะครับสำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนชุดละ950 บาททานได้45 วันนะครับ ส่วนท่านใดไม่สะดวกโอนเรามีบริการเก็บปลายทางนะครับ ชุดละ 1,000 บาทนะครับสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้นะครับที่084นะครับ7492667นะครับสวัสดีครับ